สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภู ชาแนล กับน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะนะครับบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะนะครับ ผมทักทายกันอีกแล้วนะฮะก็ มาพูดคุยกันนะครับ ผมก็ออกมาข้างนอกเนาะนะครับ ก็อาจจะลงคลิปนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ฝากนะครับ ฝากรับชมคลิปไปหน่อยนะครับ ผมตอนนี้ก็มา พาเมียมาซื้อยานะครับ ซื้อยาเป็นอะไรนะนะครับ ที่ร้านยาเลยนะครับ ผมนี่ก็ที่อุดรธานีนะครับ นี่ ตลาดอันนี้เซเว่นนะครับ ตลาดนี่
อ๋อ
นี่นะครับ มาแล้วซื้อยาหนังนะ
เอาไม่ได้บอกเอาไว้ได้บอกเริ่มมา
โอ้นี่นะครับธิรดาฟาร์มขายแต่ซีเลยนะ
เอาเลย
เออ แล้วจะไปใส่
จะมาเปิดเปิดนะ
จะไปใส่ ฮะ ถามว่าตอบสิไปใส่เนี่ย
ชื่อของ
อ่านะครับเนี่ยซื้อยามาเนี่ยที่เป็นเป็นหยังเนี่ย ฮะ เป็นหยัง อ่า อ่าก็ทุกวันนี้เนาะครับ มีเรื่องราวมากมายนะครับ ให้เครียดนะฮะเรา
ของวะ
ให้ห่างกันนะครับ เราไม่เครียดเนาะนะครับผม เปิดได้ปะล่ะ
เปิดบ่ได้ เปิดบ่ได้
คืออ่อนแอแท้
เอาอีหลี
ดูนะครับเปิดได้ไหมเนี่ย เอา
เปิดแล้ว
โอ้ย
โอ้เปิดบ่ได้
ดูดูดู <laughs> แข็งปักเลย อ่ะถือ อ่ะนี่นะครับ เราจะไปไหนกันนะ
นะ
นี่นะครับ จุดหมายปลายทางนะครับพ้อกันที่ นั่นเลยนะฮะ ตลาดถนนคนเดินนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม อ่ะก็เป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ไปไปเดินทางกันนะครับ เดือนนี้ก็เดือนตุลาเนาะนะครับ
อ๋อ
วันที่ห้าแล้วนะครับ อากาศก็จะเริ่มหนาวๆมาแล้ว
ไป
ไปเดินทางเลตโก้ นะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เลตโก้เราเข้าไปกันเลยนี่นะฮะทางเข้านะครับ จอดรถเยอะแยะเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นเลย ไปเข้าไปนะครับ แฟนผมก็มามากับแฟนนะ มากับเมียนะครับผม เรา ผมจะพาไปดู โอ้คนเยอะมาก วันนี้อาหารเต็มเลย คนเยอะแยะเลย สุดลูกหูลูกตาเลย อ่ะนี่นะฮะ วันนี้มาช็อปมาช็อป มาช้อปปิ้ง อ่ะนี่นะครับต่อนะครับพอดีว่าบางที่บางส่วนว่าเขาก็เปิดเพลงเนาะ นี่นะฮะปีนักสัตว์นะครับ ปลาคาร์ฟอะไรนะ ไปไหน ไปนะครับไปต่อ คนเยอะมากเลย เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ไปต่อนะครับผม บางทีก็แบบ ภาพมันอาจจะนิดหนึ่งนะฮะ stop หยุด stop เดินต่อ stop เดินต่ออย่างนี้นะฮะพอดีว่ามีเสียงเพลง โอ้ไอติมต่อนะเนี่ยนะครับผม นี่คนนะครับ อุดรธานี อ่ะนะฮะ ใครที่อยู่อุดรนะครับนี่นะตลาดคนเดินนะครับตัวละยี่สิบบาทเออ ถูก อืมไปนะครับไปต่อยาวๆ ไม่รู้ว่าสุดนู่นนะครับสุดสุดสุดนะฮะสุด สายนะครับผม มีห่อหมกด้วยนะเนี่ย อ่ะ มีกุ้งนะครับกุ้งย่าง โอ้ โอเคนะครับได้ขาใหม่แล้วนะครับผม <laughs>
เอาตัวนั้นเลยเนาะ
ครับผมตัวนี้แหละครับผม อ่ะนะครับผมต่อนะครับเราได้อุปกรณ์แล้วนะครับผม
จะไลฟ์แล้วเหรอ
เปล่านะผมถ่ายคลิปครับผม พอดีละเหมาะครับผมพอดีทำช่องอยู่ก็เลยหานะครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ ครับผมอ่ะไปต่อนะฮะ นี่นะครับผม อันนี้ก็คือสำนักงานเทศบาลอุดรธานีนะครับผม คนก็เยอะนะครับก็มีนักกีฬาด้วยนะครับผม อ่า นี่โอ้โอ้อันนี้คืออะไร โอ้ติ๊บปูเลย เออ อ่ะมาโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเนาะนะครับผม ก็จะเป็นโซนต้นไม้ อ่า อันนี้คือ ต้นกระบี่กระบองนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ รองเท้า ต่อไป อร่อยนะเนี่ย จะซื้อยังนี่
มันอยู่รอคูณเดี๋ยวจะย่าอ้อมเบิ้งก่อนให้เจ้าของ
อ๋ออันนี้ก็คือเดินเลาะเฉยๆเนาะนะครับ เอฟ ซี อ่ะนะครับผม
ห้าร้อย
โอ้เสื้อเสื้อมือสอง โอ้ลูกค้าเยอะมากนะครับผม กระเป๋า นี่ นี่นะฮะ โอ้ เล่นนะสเก็ตบอร์ดนะเด็กๆร้องเพลง อ่ะไปนะครับเออนะครับ ลาบแซ่บใหญ่นะครับผมเออ อันนี้ก็คือแบบน้ำแข็งใสเนาะ โอ้อยากกินหอยนะครับหอยแครงนะครับร้อยร้อยห้าสิบหอยใหญ่มากเลยนะครับแครง ว้าว ไอติมโอ้ อ่ะ สินค้าเยอะแยะเลย ปั่นปูนะครับมะพร้าวเผา ปั่น นมสด เดินละเดินนำแล้วนะ อ่า ว้าว นี่ ร้องเพลงร้องเพลง อ๋อโอ้ราคาคือเสื้อผ้าเนาะมือสองนะครับ ลดโอ้โหกระหน่ำเลย อ่ะ อ้าว นี่นะคนนะครับถนนคนเดินนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ นี่นะฮะ นี่นักร้อง เด็กกลุ่มแล้วก่อนนะ นี่ก็นั่งชิวๆนะครับ นี่ก็คือโครงการช่วยน้องนะครับตาบอดเนาะ เราอยากช่วยไหมมีตังมาเลย ไป ลงทุนลงทุนซื้อขาตั้งกล้องใหม่นะครับ ถ่ายใหม่เลย นะครับผม ต่อต่อนะครับผมเราก็ให้ดูบรรยากาศเนาะนะครับว่าคนเยอะไหมนะครับผมเยอะนะครับผม ที่นาที่นี่เลยนะครับมาที่นี่เลยนะครับผม อ่าของกินก็เยอะนะครับของเสื้อผ้าก็เยอะนะครับผม อ่า มีทุก ทุกคนเนาะนะครับมีคนตาบอดนะครับผมผู้พิการ ผู้พิการทางสายตานะครับก็ช่วยเนาะ ร้องเพลงแต่ว่าก็ดีนะครับเพราะว่า อ่าในการร้องเพลงนะครับ หาเลี้ยงชีพตัวเองเนาะ นะครับ ไม่ได้แบบว่าเออขอทานแบบนั่งขอทานนี่ก็ไม่ดีนะครับผม อ่ะ ต่อต่อนะครับคนเยอะมาก อ่ะนะครับจะซื้ออะไรดีเนาะนะครับผม ของเยอะแยะมากเลยนะครับเราจะซื้ออะไรดีนะฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆถ้าเจอแบบเอออยากกินจริงๆนะฮะเราก็จะซื้อนะอู้ปลา ปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลาทอง <laughs> อ่ะเออ ปลาเจ็บโอ้นั่ง อ่ะ อันนี้ซิม เอ ไอ เอส โอ้ได้เลยอ่ะ อ่ะเลือกเสื้อได้ไหมเออเอาเอา อืม อ่ะนะครับผม เลือกตัวไหนเนาะนะครับเพราะว่าพาเมียนะครับมาซื้อเสื้อแขนยาวเนาะนะครับเพราะว่า อากาศหนาวแล้วนะครับเริ่มนะครับผม อ่ะนะฮะ เอาตัวไหนเอาตัวไหน อืม เออเอาตัวไหนเนาะ เอาตัวไหน สีชมพู อืมนะครับตัวละร้อยห้าสิบเองเนาะนะครับไม่แพงนะครับผมเพราะว่าอากาศจะหนาวแล้วนะ นี่ นะครับตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วแหละนะครับผมแล้วก็ มา บรรยากาศเนาะนะครับก็คนทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมก็ น่าจะมีเป็นบางวันใช่ไหม กินอะไรดีครับกินอะไรดี อาหารนี่เยอะแยะเลยนะครับ นี่ไก่ทอดนะครับนี่กี่เน็ตไก่เจ็ดไก่กรอบนะไก่วิงแซ่บครับ ดอกไม้ก็มีนะครับ อ่า อาหารญี่ปุ่นไหม อันนี้ คือเรา อาจจะไม่ได้ถามนะครับว่า แต่ละร้านนะเป็นยังไงบ้างอะไรนะครับผม เราก็จะให้เห็นบรรยากาศนะครับผมเออเป็นอย่างไรนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ มาหาเลือกซื้อของเนาะนะครับพาเมียมาซื้อของนะครับ
ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ
โอ้ขนมปัง
เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดครับ
เศร้าแลกันยังบ่มาคนหลอกคนลวงสัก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 เดผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีโก
อ่ะต่อนะคนเยอะจริง พวงกุญแจ ไข่เจียวนะครับ ข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ต์เออ นะครับผมนี่เลย ปลาหมึกย่าง อาหารญี่ปุ่น
<laughs> นี่ค่ะได้ยำหอยนางรม
ผู้ใด
อ้าวว่างานน้ำ
ฮะ
อ้าวว่ายังงานน้ำกันนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่ะนะครับเราก็มาโซนนี้บ้างเนาะนะครับทั้งหมดนะฮะน่าจะมีประมาณ สามสี่ โซนเนาะด้วยกันนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ นะนะครับ โซนนี้นะก็จะเป็น นี่แหละนะครับผมอาหารแล้วก็เสื้อผ้าด้วยรองเท้าเหมือนเหมือนกันเนาะนะครับผม อ่า คึกคักดีนะครับคึกคักมากๆเลยนะครับผม ถนนคนเดินเนาะในจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ว้าว นี่ กลางคืนมาก็ อัญมณี โอ้ อันนี้สร้อยข้อมือ นะ นะฮะ อ่ะถูกใจยัง ตะกร้าตะกร้า ตะกร้าป่ะ อ่ะนะครับสำหรับเงินดิจิตอลดอลเลาร์นะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ เอฟ ซี <laughs> ไม่รู้จะได้กับเขาไหมนะครับผมน่าจะรอเฟสสองเนาะนะครับผม อ่า เขาเอาหรอก อ่ะ อ่ะนี่นะครับผม ยังไม่สุดนะครับยาวไปโน่นนะฮะทั้งสี่โซนนะครับผม แต่ละโซนนะครับก็จะยาวๆไปนะครับยาวไปเรื่อยๆอืม อันตลาดคนเดินนี่มีทุกมือปะ มือใด อ่ะนะครับตลาดคนเดินนะครับมีเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์นะฮะ เอฟ ซี นะฮะอยู่ที่ใครอยู่ที่อุดรนะครับก็ นะฮะมาช็อปมาช้อปปิ้งได้เนาะนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับผม นะ อ๋อนะครับไปนะครับ ยาวไกลนะเราก็ จะพา เอฟ ซี นะครับเดินดูนะครับบรรยากาศ นี่นะครับผม โอ้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้ม ของเยอะมากเลยนะครับ
เอาอะไรนะ
อะไรนะ จิ้งหรีดนะโอ้นะครับ จิ้งหรีด นะครับผม ขนมจีน นะครับตำส้มตำเห็นอะไรก็อยากเลยนะเนี่ย โอ้มีหมดนะครับโกโก้เก๊กฮวย อันนี้ก็ทางออกแล้วนะครับผม เอาอย่างเนี่ย
ก็ไม่เห็นเสื้อ
เถื่อใจมมีบ่ นี่นะฮะมีเฉพาะวันพุธกับวันเสาร์นะครับผม ถนนคนเดิน
จอดอยู่แถวใด ถ้าไม่ได้จอดอยู่แถวนี้
อ่ะ
นั่น
นี่นะเออ ถนนคนเดินหลังนะฮะแล้วก็จำผิดนะครับผมแล้วก็พวกเราหารถไม่เจอ นะครับพวกเราหารถไม่เจอนะครับเราก็จะเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะหารถนะครับผม เดินกลับเนาะนะครับเพราะว่า จำที่ผิดนะครับมันไม่ได้ฝั่งนี้นะครับมันฝั่งนู้นนะครับผมทั้งหมดมีสี่มุมด้วยกันเนาะ ถนนคนเดินจังหวัดอุดรธานีนะครับศาลากลางจังหวัดอุดรเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปตามหารถนะครับรถจอด เออ อ่า ชิ้นลูกใหญ่มากมามาเลยนะครับลูกเท่าไหร่เนี่ย นะครับ โอ้ ต่อนะครับ เราจะเดินไปข้างหน้านะครับผมเพื่อที่จะไปตามหารถนะครับเพราะว่าเรามาด้านหลังนะครับจำ ไม่ใช่ที่จอดรถครับ นี่นะฮะ เอฟ ซี เราก็จะดูเสื้อดำเนาะนะครับเพราะว่าผมชอบสีดำเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีลายด้วยไงนะครับผมถ้ามันไม่มีลายนะผมจะนั่นอยู่
เอาจริงปะเนี่ย
เนี่ยนะครับผมสีดำสวยนะครับผม โซนนี้นะฮะก็จะเป็นของใช้เนาะนะครับ เสื้อผ้า อ่ะนะครับสำหรับเด็กอย่างเงี้ยนะครับรองเท้ารองเท้ากัน นี่นะครับ อ่าลูกหมา เลี้ยงจักตัววะ เลี้ยงวะ
มันบ่มีเวลาเบิ่งมันไงมีแต่เฮ็ดงาน
วะ อ
นี่ตัวนี้นะฮะอืม
ี อีสวยไหม ต่อนะครับผม เสื้อดำเสื้อดำ แต่มันก็มีลายนะ ตอนนี้กำลังตามหารถอยู่นะครับผมรถไม่รู้ว่า จอดอยู่ตรงไหนนะครับหลงทาง
ของบ่ซื้ออิหยังกินเลย
อ่ะนะฮะเราก็จะเดินกลับแล้วนะฮะแต่ว่าขาออกนะครับคนเยอะเหมือนเหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม อ่านะครับเราก็จะให้ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับผมตอนนี้ คนเยอะ ต่อ ร้านค้าเยอะเลยนะครับโอ้อะไรเนี่ย เงาะ เงาะ
คิดว่าเอาหยัง
ยังว่าเอาอ๋อ
ฮะ บ่กินหยังเลยนะ
อ่ะ
กินอิหยัง
วันนี้เนาะนะครับ เราก็ได้เยอะแยะเลยของกินนะครับผมอืม นี่นะครับ
อิหยังบ่
ก็จะกลับแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล นะครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม